สวัสดีครับนะวันนี้เรามาที่จังหวัดนครสวรรค์อำเภอชุมแสงตำบลบางเคียน
บางเคียนตำบลบางเคียน
ครับ อันนี้อยู่หมู่เท่าไหร่ครับ
หมู่12
หมู่ 12 นะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี้นะคือพี่ทองเจือกับพี่สุรินทร์นะและที่เห็นรอบๆข้างผมนี่ก็คือนาของพี่ทองเจือและพี่สุรินทร์ใช้โสมแดงนะแล้วก็โสมแดงอะมิโนยังผงด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาถามพี่ทองเจือกับพี่สุรินทร์ว่าใช้โสมแดงแล้วประทับใจยังไงบ้างนะก่อนอื่นมารู้จักกับพี่เขาก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ พี่สุรินทร์กับพี่ทองเจือแนะนำตัวเองนิดนึงชื่ออะไรนามสกุลอะไรครับ
ผมชื่อทองเจือแก้วรัศมี
พี่นะครับ
สุรินทร์แก้วรัศมี
ที่นี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านเนินสะเดา
บาง
บ้านเนินสะเดาตำบล
ตำบลบางเคียน
หมู่ที่
หมู่12
หมู่ 12 อำเภออะไรครับพี่สุรินทร์
ชุมแสง
ชุมแสง จังหวัด
เมืองนคร
นครสวรรค์
นครสวรรค์นะครับ ที่ถืออยู่ในมือนี้คือโสมแดง
อ่า
ครับ อันนี้โสมแดงอย่างน้ำ
อ่า
นะครับ นี่อย่างผงอย่างอะมิโนนะครับ
ครับ
แล้วพี่สุรินทร์กับพี่สมแดงเนี่ย อันนี้ที่เห็นทั้งสองข้างในนาของเราใช่ไหมครับ
ของเราเอง
ครับ แล้วใช้โสม
นาเช่าเจ้าของเราเอง
ครับและนาที่เราทำ
นาเช่า นาที่เราทำของเราเอง
ครับ แล้วที่ถือนี่โสมแดง
ครับ
ใช้กับนาทั้งสองแปลงนี้ด้วยไหม
ใช้สองแปลง
ใช้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวมาเข้าเรื่องเลยนะ ก่อนหน้านี้เนี่ย เคยใช้โสมแดงมาก่อนไหม
ไม่เคยใช้
ไม่เคยครับ แต่ใช้ผลนี้เต็มๆเลยคือหน้าแรกใช่ไหม
อีหนก่อนไม่ใช้มันไม่เต็มเต็มหนนี้เต็มเต็มเลย
ครับ ใช้ทั้งคู่เลยใช่ไหมพี่ตุลิน
<laughs>
ครับ ทีนี้ถามพี่ตุลินว่านาแปลงนี้ใช้ข้าวพันธุ์อะไรตอนนี้
51
51ครับ ที่เห็นอยู่นี่ใกล้เกี่ยวหรือยังเนี่ย
ก็ประมาณกะวันที่18
ก็
28 จะถึงเปล่าไม่รู้นะ
28
28ครับ เดือนนี้เดือนอะไร
เดือนมิถุนา
เดือนมิถุนาวันนี้วันที่ 18
มิถุนาปีพ. ศ 2555 ครับ วันนี้วันที่ 18 ครับ
ค่ะ
ก็อีกไม่กี่วันก็ได้เกี่ยวแล้วเนาะ
ก็ได้เกี่ยว
ครับทีนี้มาถามว่าใช้โสมแดงตั้งแต่ตอนข้าวอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยก็ไอ้นั่นอ่ะก็ฉีดยาคุมเสร็จก็ใช้เลยฉีดยาคนแรกก็ให้น้ำก็ใช้กันเลยแหละ
อ๋อเพราะก็ให้น้ำเพราะก็ใช้โสมแดงเลย
ใช้ผมแดงฉีดขั้นแรกเลย
ใช้ทั้งสองอย่างไหม
สองอย่างเลย
สองอย่าง
ล่ะครับ
ก็ที่แนะนำไว้ <laughs> ก็ใช้แบบนั้นเลย
ครับ ใช้ทั้งคู่เลยใช่ไหมพี่ตุลิน
จ้ะ
ครับ แล้วก็ฉีดไปกี่ครั้ง
3 ครั้ง
3 ครั้ง ครั้งแรกตอนข้าวอายุเท่าไหร่จำได้ไหม เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งประมาณเดือน
ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
แล้วครั้งที่สองแล้วพี่ตุลิน
บอกไม่ถูกเลย
ครับ
ครั้งที่สองไม่ได้จดไว้ซะด้วย
ครับช่วงรับท้องได้ฉีดไหม
จบเลย ฉีด
ฉีด
รับท้อง
จ้ะ
แล้วก็ตอนรับรวงได้ฉีดไหมครับ
ฉีด
ฉีด
ฉีดนะ
3 ครั้ง
ตอนนี้ขั้นตอนใช้ยังไงบ้างพี่สุรินทร์
ก็ใช้นี่5อย่างที่บอกนะ
ครับเท่าไหร่ครับ
5 ขวา5 ขวา 5 ขวา
ห้าฝา ต่อน้ำ
200 ลิตร
200 ลิตร
200 ลิตรก็คือ5ฝาหมายถึงว่า500ซีซี ต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ คือถังใหญ่นะครับ และอะมิโนนี่ล่ะ
อันนี้ลิตรหนึ่งผสมน้ำลิตรหนึ่ง
แล้วก็
แล้วมาใช้กว่าครึ่ง
อ๋อครับ อะมิโน1ซองผสมน้ำสะอาด1ลิตรนะแล้วก็เอาไปผสมน้ำเท่าไหร่นะ
กว่าลิตรหนึ่ง
1 ลิตรหนึ่ง
ผสมน้ำลิตรหนึ่งแล้วก็
มาใช้กว่าครึ่ง
150
เท่าไหร่นะ
150 150
150
150 ซีซี
จ้ะ
ต่
เอาน้ำ 200 ลิตร
ต่อน้ำ 200 ลิตร
อน้ำ 200 ลิตร
จ้ะ
อ๋อนี่อะมิโน อ๋อฉีดมา3 หนแล้ว
สามหมดแล้วครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ สุดท้ายแล้วนะนี่ล้อเกี่ยวอย่างเดียว
<laughs> ครั้งหมดแล้ว
จ้ะเราเกี่ยวอย่างเดียวแล้ว
อ๋อครับ โอ้ข้าวสวยมากจริงๆนะเห็นรวงเมื่อกี้แล้วถ่ายรูปไปแล้วแล้วถามเลยว่าประทับใจยังไงบ้างใช้โสมแดงและก็โสมแดงอะมิโนเอาพี่ทองเจือก่อนประทับใจตรงไหนบ้าง
ประทับใจว่าดีประหยัดปุ๋ย
ครับประหยัดยังไงครับพี่ทองเจือ
<laughs> ก็มันเขียวนานไงเราก็ไม่ต้องหว่านปุ๋ย
อ๋อ
มันเขียวนานไม่ต้องหว่านปุ๋ย
เขียวนาน
ทุกทีเคยหว่าน3 ครั้งนี่มาหว่านแค่2 ครั้ง
สองครั้ง
เอ้ยฉีดยาเอาหว่านปุ๋ย2
อ๋อทุ
ครั้ง
กปีทุกหน้าเลยเนี่ยปกติพี่สุรินทร์
จะหว่าน3 ครั้งปุ๋ยอ่ะ
หว่านปุ๋ย3 หน
จ้ะ
แล้วใช้โสมแดง
หว่านแค่2 ครั้ง
2 ครั้งประหยัดปุ๋ยไป1 ครั้ง
<laughs> จ้ะประหยัดปุ๋ย
ครับ ครั้งหนึ่งเยอะไหม
จ้ะ
ครั้ง
ครั้งหนึ่ง
ปุ๋ยอ่ะ
หนึ่งเนี่ย
ก็ประมาณ6 ลูก ผสมกับยูเรียดินนะ
รวมแล้วประมาณ 6
ลูกต่อลูก
ที่ครั้งเดียวครั้งเดียวครั้ง
ลูกใช่ไหม ครั้งเดียวประมาณ6 กระสอบ
ก็ตอบ
อ๋อถ้าหว่าน3 ครั้งก็18 กระสอบ อ๋อนี่คือประหยัดไป1 ครั้งคือ6
นี่เรา
กระสอบ
ตอนหากว่าเรามันยังเขียวเราก็ใช้น้อยขึ้นมาอีก
อืม
ก็ข้าวเรายังเขียวเราก็ใช้น้อยขึ้นมาอีก
ครับ
เอาข้าวเราแดงเราก็ใช้เพิ่มขึ้น
อืมครับอันนี้พี่เจียบอกในส่วนประหยัดปุ๋ยแล้วเอาพี่สุรินทร์เราประทับใจตรงไหนบ้าง
อ๋อมันเขียวทนนี่แน่
ครับ
แล้วก็ใบตั้งต้น
ต้นมันแข็งดีต้นแข็งเนี่ย
ใบตั้งดีชอบ
อืม
บอก
อืม
<laughs> ใครไม่ใช้เราใช้
ใช้ไม่ใช่เราใช้ ครับแล้วก็เขียวแล้วก็ใบตั้งดีนะและด้านอื่นล่ะที่ประทับใจมีอะไรบ้าง ครับที่มองดูเนี่ยข้าวออกรวงดีไหมเม็ดสวยไหม
มันก็สวยนะไอ้มันออกรวงสวยเนี่ยมันก็สวยเนี่ย
สวย ชอบใจเนี่ยตอนเนี้ย
อืม ครับ
รวงมันยาว
พี่เจือจับเม็ดข้าวให้หนูดูหน่อยสิว่าเม็ดเป็นยังไงมั่งเต่งไหม
เอาจับนั่นๆเลยหลายๆรวงสิ
เนี่ยเต่งเนี่ยเม็ดเต่งดีเนี่ยรีบน้อย
อ่าไม่ค่อยมีรีบเลยใช่ไหม
ไม่ค่อยมีรีบเนี่ย
อ๋อเม็ดมันอ้วนเลยนะพี่เนาะ
เม็ดมันอ้วน
อืม
อ้วนสวยเลยนะ
โอ้โหลองดูไปไกลๆนะสวยจังเลย
อือหือ
อืมครับ นะ
โอเค
อ่ะแล้วก็พี่สุรินทร์พี่ต้องเจอฮอร์โมนตัวอื่นได้ใช้ไหม
มันก็ผสมนิดหน่อย
ครับ
ปีนี้ผสมนิดหน่อย
ครับแต่หลักๆก็คือ
นี่ 3
จ้านี่แน่
ใช้โสมแดง
ครั้งของมันหมดเลย
ออกกับโสมแดงอะมิโน
หมดเลย
ครับฉีดมา3 หนแล้ว
3
ทั้งหมดกี่ไร่พี่ต้องเจอที่ทำ
16 ไร่
16 ไร่แปลงโน้นด้วยไหม
แปลงโน้น
แปลงโน้นไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอันนี้เฉพาะแปลงนี้
ไม่เกี่ยว เต็มของแปลง
รวมทั้งหมดพี่ต้องเจอทำนากี่ไร่กับพี่สุรินทร์
ประมาณ26 ไร่
26 ไร่26 ไร่ใช้โสมแดงทั้งหมดไหม
ใช้ทั้งหมดเลยฝั่งโน้นก็ใช้ปีนี้
สองรุ่นนี้ใช้ทั้งสองพื้นเลย
ปีนี้ใช้ 2
เหรอ
จ้ะ
พื้นเลยเที่ยวไว้2 กระติกเลย
แล้วเหรอ
รุ่นนี้ใช้สองกระติกเนี่ยซื้ออันนี้สองหรือสาม
สองไอ้นี่เขาไว้ให้พอเลยเราก็พอที่ไว้ที่ซื้อ
เออ ครับ ครับแล้วปกติเนี่ยนะนาทั้งสองแห่งเนี่ยนะทำถั่วเฉลี่ยไร่หนึ่งประมาณกี่ถังพี่ต้องเจีย
ไว้พอ ปีนี้ยังไม่รู้ปีกายมันเคยได้ประมาณ50 40เองอ่ะปีนี้ยังไม่ได้เกี่ยวยังไม่รู้โสมแดงเลยนะ
ก็ ปีกายได้ไร่หนึ่งประมาณ
ประมาณ
50 60
นั่นแหละว่า50 60
50 60ถัง
อ่า
ครับแล้วหนนี้ใช้โสมแดงทั้งผืนเลย
อ่า อ่า
จ้ะ
และฉีดไป3หนแล้ว
อ่า
จ้ะ
นะและใกล้เกี่ยวแล้ว
อ่า
นะเท่าที่ดูด้วยสายตาที่ทำนามานานเลยเนี่ยกะว่าเนี่ยไร่หนึ่งเนี่ยประมาณกี่ถังคิดว่า
ประมาณนกว่าได้70-80ถังคงจะได้นะคราวนี้
รุ่นเนี้ยนะ
ประมาณนะ
รุ่นเนี้ยนะ
หรือจะได้100ยังไม่รู้เลยนะ
ยังไม่รู้
ครับ
เดี๋ยวเกี่ยวก็รู้เลยนะ
กะยังไง
ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่ง
ต้องมา
ครับ
ต้องรุ่นอีกทีหนึ่ง
มองดูอีกที
โอ้ดูแล้วน่าเป็นไปได้นะเพราะข้าวนี่สวยมากๆเลยอันนี้1,051ใช่ไหม
อ่า 51
นั่น
นะครับแล้วพี่สุรินทร์ถ้าเกิดว่าเกษตรกรได้มีโอกาสดูซีดีชุดนี้เนี่ยวีโอชุดนี้เนี่ยถ้าเกิดเขายังไม่มั่นใจโสมแดงเนี่ยพี่สุรินทร์มีอะไรแนะนำไหมว่าโสมแดงเนี่ยดียังไงบ้าง เอาพี่ทองเจียก่อนก็ได้
อ๋อ
ก็ใช้โสมแดงให้มันก็รู้ว่าดีนะโสมแดงนะผมก็ใช้คราวที่แล้วก็ ว่ายังไม่ถึงใจเลยนะ
ครับ
ฉีดไม่ครบ3สูตรไม่ครบ3ครั้ง
เออ คราวที่แล้วอะนะ
ปีนี้3ครั้ง
ครับ
ก็ว่าดีใบตั้งแล้วก็รวงดีว่ารู้สึกว่าใช้รวงดีเนี่ยคราวนี้3ครั้งเนี่ยนะ <laughs> ก็จะใช้ดี
ใช้ดีนะครับแล้วส่วนพี่สุรินทร์ล่ะถ้าเกิดว่าเกษตรกรบางท่านเนี่ยยังไม่มั่นใจว่าจะใช้โสมแดงเนี่ยพี่สุรินทร์มีอะไรแนะนำไหมให้ความมั่นใจ
อ๋อมาถามได้อะ ว่าเราใช้ดียังไงเนาะ
ครับ
ให้มาถามด้วย
ครับครับนะพี่สุรินทร์มาให้มาถามได้นะครับพี่สุรินทร์มั่นใจไหมถามจริงตอนนี้เห็นโสมแดงที่ผลงานมาแล้ว
<laughs>
อันนี้มั่นใจเนี่ยก็ว่าโอ้โหดีนะรุ่นเนี้ย
ครับเยี่ยมเลยแล้วมั่นใจพี่สุรินทร์พี่ทองเจียชูนิ้วโป้ให้พี่น้องเกษตรกรเราดูหน่อยว่าโสมแดง
รุ่นนี้ว่าดี
อ๋อ
เยี่ยมยังไง
<laughs>
ยกโป้เลยยกโป้
แดงเยี่ยม
อ้าวนี่
โสมแดงเยี่ยมนะครับ
<laughs> เยี่ยมเยี่ยม
เออดีนะ
นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานโสมแดงอีกครั้งหนึ่งจะเกี่ยวประมาณไม่เกินวันที่
จ้ะ
จะถึงวันที่8เปล่าไม่รู้นะ
เดือนนี้ใช่ไหมครับ
เดือนนี้เนี่ยเกี่ยวไงปลายเดือนนี้เนี่ย
จ้ะเดี๋ยวนี้จ้ะ
28นะถ้าเกิดเรากลับมาจากมุกดาหารทันนะเราจะแวะมาถ่ายวิดีโอตอนเกี่ยวอีกทีหนึ่ง
อ่า
จ้ะเดี๋ยวจะโทรบอก
นะครับ นะพี่สุรินทร์นะ
อ่า
ครับครับเอาขอให้ได้ต้นละหม้อกอละเกียนเลยนะครับ
อ่า ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะวันนี้จ้ะวันนี้จ้ะ